สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องขนมตาลอิ๋งอิ๋งชาแนลนะคะ ดูว่าขนมตาลมาทำอะไรที่นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาจิบกาแฟแลตะวันกันนะคะ พาขนมตาลจะมาพาทุกท่านนะคะ มาเที่ยวที่ จุดเช็คอินอีก ที่หนึ่งของศรีสะเกษค่ะ ตรงนี้ก็คือ
ตรงนั้นน่ะสวย
ผามออีแดงนะคะ
สไปเดอร์แมน
สวยงามมากเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นเขต ที่เรามองเห็นตรงนั้นจะเป็น ตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นเขตแดนต่อกับประเทศกัมพูชานะคะ ที่เรามองเห็นไปไกลๆนั่นคือกัมพูชานะคะ ที่เป็นป่าลงไปอ่ะ เป็นกัมพูชา เป็นเขตแดนติดกับกัมพูชา แล้วก็ ถ้าขึ้นไป อีกก็จะมองเห็นเขาพระวิหารนะ ตอนนี้จะเป็นเขตแดนต่อกับเขาพระวิหารด้วยนะคะ ถ่ายไว้เลยสองสาวอ่ะ ปกติก็จะมาถึง ถ้ามาถึงในตอนเช้าเนาะ ปกติมาถึงตอนเช้าๆเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นเนาะ ก็จะตรงนี้ก็จะมีสโลแกนว่า จิบกาแฟแลตะวันกันที่ ผามออีแดงนะคะ ลานฮักลานกอดออดหลอดศรีสะเกษ พี่เลียวเดี๋ยวเรามาถ่ายตรงนี้กัน ตอนนี้ก็สวย เขามีเรือรับรองด้วยนะคะ นี่ค่ะ มาดูนี่เลย มาถึงนี่เลยค่ะ ลานฮักลานกอด ออดหลอดศรีสะเกษไทยแลนด์ ที่มองเห็นไกลๆนั่นก็คือหมอกเนาะ หมอกกำลังขึ้น หมอกก็จะขึ้นอ้อยอิงอยู่ ข้างหลังนู้น ข้างหลังภูเขา ปกติแล้วจะเห็น บางทีเขาจะขึ้นมาถึงนี่เลยนะ เราสามารถแตะสัมผัสได้คล้ายภูทับเบิกนะ แต่ว่าวันนี้ ฝนตกเยอะไป ฝนตกเยอะไปตั้งแต่เช้านะคะ ค่ะ มานะคะ มาสัมผัส ความงดงามที่ศรีสะเกษก็มีนะคะ ลานฮักลานกอดออดหลอดศรีสะเกษไทยแลนด์ของ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีแต่คนสวยๆนะนี่สาวๆมาเที่ยวกันนะคะนี่ <laughs> สาวๆก็มาเที่ยวกันนะ เห็นไหมคะ มาเซลฟี่กันค่ะ ส่วนมากแล้วพากันมาวิวสวยเนาะก็มาเซลฟี่ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เราสามารถมองไปทางไกลๆนู่นก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ ทางกัมพูชาค่ะ ที่เรามองเห็นสระน้ำเนี่ยนะเป็นสระน้ำขนาดใหญ่มากเลยนะ สระใหญ่ สระใหญ่มากเพื่อนบอก มันจะเป็นหน้าผานะคะ เป็นหน้าผาหินค่ะ เป็นหน้าผาหินชันนะคะ ก็จะเป็นหน้าผาหินชัน โน่นค่ะ จะเป็นหินชันแบบนี้นะคะ อยู่ข้างล่างจะมีทางลง ฮะ
จะถ่ายด้วยกัน ถ่ายตรงไหนอ่ะ ถ่ายตรงนี้บอก
ถ่ายตรงออดหลอดหน่อย
เอิญคุณครูมานั่งเอิญน้องสาวมานั่งแม่น่ะ พอได้อยู่ เอิญน้องมานั่ง
ค่ะวันนี้เราก็มาเที่ยวก่อนนะคะ คลิปแรกคลิปที่หนึ่งเดี๋ยวจะส่งให้ดูก่อนว่ามาเที่ยวอะไรบ้างนะคะ คลิปที่หนึ่ง ค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามรับชมในช่องขนมตาลอิ๋งอิ๋งชาแนลด้วยค่ะ